ที่เอิญเลือกที่จะมาหาคุณหมอที่ Art Dental เพราะว่าเอ่อทั้งครอบครัวเอิญคุณพ่อคุณแม่น้องชายทุกคนหาที่นี่หมดเอ่อคุณคุณแม่เลือกที่นี่เพราะคุณแม่ตามคุณหมอท่านหนึ่งมาค่ะ คุณแม่หาคุณหมอท่านนี้มาเป็นสิบปีแล้ว แล้วก็เอิญเชื่อว่าทุกอย่างที่คุณแม่เคยเลือกมาให้เอิญทั้งชีวิตคือดีที่สุดแล้วเอิญก็เลยมามาหาที่นี่สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญธัญนิจขุนพินิจนะคะ ตอนนี้ช่วยคุณพ่อบริหารงานที่บ้านเป็นโรงงานเอทานอลชื่อ Unit Chemical and Equipment ค่ะ นอกจากทำธุรกิจที่บ้านแล้วตอนนี้ก็ยังมีทำแบรนด์ Skin and Tonic เป็นไลฟ์สไตล์แบรนด์ทำ Pillow Spray กับเทียนกับเพื่อนค่ะ ส่วนตัวแล้วเอ่อเป็นคนใส่ใจดูแลสุขภาพช่องปากมาก เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเอิญเป็นคนที่เหมือนฟันฟันจะเบี้ยวตลอดแล้วพอได้มาทำ Invisalign ตอนเนี้ยค่ะ ก็เหมือนเริ่มเริ่มที่จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ที่จะยิ้มที่จะโชว์รอยยิ้ม แล้วตอนนี้ก็เลยเอ่อสนใจที่จะมาดูแลมากขึ้นโดยการไปหาคุณหมอ นัดคุณหมอทุกหกเดือน เพื่อที่จะไปขัดหินปูน หรือว่าเอ่อช่วงนี้พอใส่ Invisalign ก็ต้องเอ่อมาแปรงฟันมากขึ้นถึงวันละสี่ครั้ง ตั้งแต่เด็กๆเอิญเคยดัดฟันรอบแรกตอนประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ เสร็จแล้วเอิญแกะเหล็กดัดฟันเยอะเยอะมากๆจนคุณหมอให้ไปถอนค่ะ ก็เลยหลังจากนั้นก็คือไปเรียนเมืองนอกไม่ได้ไม่ได้มาดูแลฟันตัวเองเยอะขนาดนั้นจนกว่าได้กลับมาอยู่เมืองไทยรอบนี้ รอยยิ้มมีความสำคัญกับเอิญเพราะตั้งแต่เด็กๆเราจะมีคนให้ feedback มาตลอดว่าเป็นคนหน้าดุก็เลยจะพยายามยิ้มตลอดเวลาเพื่อที่จะ offset ให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนดุนะ เราก็เลยต้องยิ้มตลอด ที่ Art Dental คือหากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราน้องชายเพราะคุณแม่ปกติหาอะไรก็ที่ดีที่สุดให้เอิญอยู่แล้วก็เลยเอิญก็เลยตามคุณแม่ไปหาที่นี่ค่ะเอ่อเอิญเข้าไปทำ Invisalign ที่ Art Dental ได้ประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ ตอนนี้เอิญอยู่ถาดที่ สิบเอ็ด เพราะว่าเอิญเอิญใส่ช้านิดนึง แต่ว่าเหลืออีกแค่ประมาณ สิบ ถาดแล้วเอิญก็เห็นเห็นพัฒนาในฟันเอิญที่ขยับมาเรื่อยๆแล้ว เป็นเอิญเอิญว่าเทียบกับที่เอิญเคยดัดฟันตอนเด็กๆเป็นอะไรที่เอิญรู้สึกมั่นใจกว่าเยอะเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่คนไม่เห็นไม่มีใครเห็น แล้วก็เอิญรู้สึกแบบรอยยิ้มมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอันนี้อาจจะแปลกนิดนึงแต่ส่วนตัวแล้วเอิญเป็นคนแบบชอบความแบบสะอาดมากทีนี้ก็เลยพอเข้าไปที่ Art Dental อย่างแรกที่เอิญเห็นคือเขาให้ให้เปลี่ยนรองเท้าหรือให้ใส่ถุงครอบรองเท้าตั้งแต่ตอนนั้นก็เห็นแล้วที่นี่แบบสะอาดมากๆเลยเลยประทับใจมากว่าอย่างอื่นจะต้องแบบเป๊ะอีกอย่างที่เอิญประทับใจเกี่ยวกับ Art Dental คือว่าสถานที่ที่ตั้งอยู่ข้างๆ Central Embassy เอ่อเอิญทุกครั้งที่เอิญไปเอิญจะไปจอดรถที่ Central Embassy อะค่ะแล้วเสร็จแล้วเอิญจะใช้เดิน Skywalk ไปแค่ไม่ถึง ห้า นาทีก็ถึงแล้ว สะดวกมากเลยหลังจากนั้นเอิญก็ไปทำธุระต่อได้ได้ง่ายมากเลยค่ะ